สบายดีพี่น้องบ่จุกุทุกคนเนาะสบายดี FC ทุกท่านสร้างกำลังเล็งมือพี่น้อง
เอาเจ้า
บากเสาใหม่ตัดลงอะไรเนาะบาดนี้แกะไข่เพื่อสิให้มันถือกับ
โอ้
แบบ
หักโนไรตาในไหนจะไปชอบปอนนาเอออยากแต่งแบบไหนให้ตาเป็นตรงให้
มันได้แบบมันนะบ่มันถือกับแบบ
เออ น่ะ
โอ้ใส่เลื่อยมือบ่
เนื้อเนื้อเนื้องานนู่นนี่
รถทับบ่บางอย่างนี่เจ็บบ่
เจ็บก็บ่แห้งก็
<laughs> บัดเลยเนาะ <laughs> อุ้ยคนคุมงานเลยอันนี้นะ <laughs> แม่นบ่นี่เด้คนคุมงานหัวหน้า
เออแม่แม่แม่เมื่อวานนี่เราก็ออกมื้อนี้เราก็เอาเราเมื่อบานนะไปสิมือหนึ่ง
ฮะ เมื่อได้ได้เรายังมาจากเมื่อ
เอา
อ้าวจับเมื่อเดี๋ยวนี้นะ
เอาก็ยังไม่ได้หนึ่ง
ผ่านก็ไปไปกัน
เห็นนั่นก็คุดถิ่มบ่นี่คุดต่อ
โดย
อืม
สบายดี
โดยสบายดี มาแต่ใส่กับบ่แตง
มาเตไปเอาพื้น
มาแต่ไปเอาเพื่อน
เอา
ไปเอาอยู่แซ่น่ะ
เอ้า
ไก่ตืบ
ไกลตืบ
สบายดี
สบายดี มีเรื่องสิเว้าเด้อมื้อนี้เด้อ
โมเมนเขาเจ้ามาเอาอันนั้นมาจากอันนี้
บ่
เอา
เสา
บ่อีหยังของเจ้า
เรื่องเสาหั้นแหละยังสิเว้ากันอยู่
เขาว่าโอเมนเขาเจ้ามาเอาอันนั้นบ่นี่
ผู้ไปตัดเสานำกันน่ะบ่
เออ
น่ะ
มื่อมื่อชื่อนี่เราเข้ามา
อ่านเขาว่าแล้ว เออบ่ได้ไปบ่
เอาเป็นต่างหากเขาเป็นเพื่อนเราสาว
เออ อันนี้ก็ไปสร้างอีก สร้างลายนอกบ้าน
อืม
ไปหาพื้นเลยแก่มาแต่ไสเอายังแก่มาบัดนี้
มีแต่เบรกเอา
แบกมา
ดู
เดี๋ยวแบกเอาว่าซั่น
ต่อหยังน่ะต่อไม้มึง
แม่น
ต่อคือกันอยู่บ่
บ่
ต้นหยังซะ
เงายังอาบ้านเจ้าเอิ้นเงายัง
อันนี้มันแน่
เบิดแอ
โด
ห่างก็คือกันน่ะ
คือคือกัน
ฟังแล้วมันเป็นตามลง
จับลงเลยตรงปก ตรงปกว่าซะ
มันตรงแน่นะ
<laughs> คันบ่คือก็ยังอีกหน้อยหนึ่งเนาะอันนี้คนยืนใหม่นี่เขาว่าแล้ว <laughs>
รถไม้ช้อนไรเดอร์เออไม่ระวังไม่กระตกลงมาใส่
ก็ไอ้มีบ้านออย่าง
พาไปโหลดทุกคน
อ้าวมันตัดไปอะไรที่น่าไม่ตั้งตีก็ไปที่ยัง
เอาเนี่ยไม่ให้นะ หาหาเมียผู้ใดหาเมียกับผัวไปใส่ประจำ
สงสัยไปเนี่ยบ่ได้คุยกันนะ
ไปไปไปทางไหนแหละให้บอกเมียเด้อบัดเวลาบ่าวเล่าวมีเวียกเนี่ยพ่ออยากลบน้ำถามหาอะไรผู้ผู้เรียก
แม่นบ่ เอ้าเออสรุปแล้วมันผัวไซเนาะเกือบคู่นี่นะบ่
อะไร
อันนี้
เมียอยู่ได้ซะเออพวกนี้ยังเก็บไว้อยู่เนาะ
เมีย อันใด
โอเค
นี่ได้ใส่กับตัวใหม่นี่
เอาในลงก่อนแนวใส่ขยะนี่
เปิดทางเอ้ยเปิดทางมาเปิดพาน
ทางเฮ้ยถืออิหยังมาขยงขยะเด้อกินหยังก็มาถิ่มลงนี่ได้เด้อบัด
กินยังอาทิตย์ตรงนี้ได้เด้อ
ซื้อของกินเหยื่อมาให้ของยงของยา มันงอดมันดับบ่ได้ยาขยะ
<laughs> ใหม่ทาง มันสิใหม่ทางบ่
อ่า
โอ้ตีนมันนี่นักเด้อเอาลงเลยมัน
โอ้ตีเนื้อเนาะ
นี่
อืม
นี่เนาะคือฮอดแนวใส่ที่เหนียวบ่มาให้นี่นี่
โอ้ ย บุญมีได้นี่เฮาแม่งบ่มีเลยได้นี่
ในเฮือนข่อยยังบ่มีใช้
เอ้ยบาแตงนี่ถือว่า
อ่า
ดวงดีบุญมีได้นี่มีมีอันเนี้ยใส่ทั้งขยะ
นี่พามากันอยู่นะครับมัน
ผู้เอายับไปบังนะบ่หรือว่าใส่
นี่
อันนี้
ถือว่า
เอาใส่ทึกทึกเอาพาขึ้นมาปิดบาดนี้
บ่อยู่แล้ว
โอ้ยนี่เขา
มันเขาเห็ด เขาเห็ดก้นมันเอาเนี่ยเด้บ่เวลาขยะมันสิได้น้ำไหลออก
น้ำมันเขาจุด อะครับ
คักปันยังบาด
ใส่เมียเข้าบ่
ที่ค้างเมียไว้อยู่ในนี้
พี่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 มาตั้งไว้
โอ้ตีนตัวนี้
นักใดเอาไปทีนั้น
หนัก
เออมาตั้งไว้บอกมันงามหน่อยแม่
นางเต็ม
เออเอามาเลย
เวลากินขนมแล้วทิมลงนี่เด้อบาดนี้เด้อ
ลงขนมขนมนั่น
ขนมเจ้านะ
นี่บ่
ทงขนมนะ
โอ้ยไปเลยโอ้ยไปช่วย
ทีมใส่นี่มันเต็มแล้วให้พ่อเจ้าไปจูดบาดนี้เอาเข้าไปใกล้แล้วระวังหมดจื้อเด้อ
เดี๋ยวเขาไปนะในตลาดนะ
หมดสิจื้อเจ้าหันดอก <laughs> ขยะ
บ่ต้องเอาเขาไปดอก
มันโนแม่นอะไร
เรียนแล้วดาออนามี
อื เชอะ
ไปนานก็
เห็นแต่ในเป็น
ก็เขาบอก
บริษัทได้เขาเจ้ามักใส่กันนี่โรงงาน
คนกายไปกายมาก็ปาโต
เขาจนเก่าเราอะไรรุนแรง
เรือนหลังนี่บ่ธรรมดาเด้อแต่มีฮบอนทิ้งขี้เหงื่อ
เรา
อืม
เป็นว่ายาแน่นอนมาเลย
เอา
เออไปไปนี้โอ้
ย่า ย่านนะ <laughs> พ่อให้ก็หัวอะไร
เออ
ตก
เดี๋ยวเป็นอองเลยโต้
ตัวแม่ก็
ยานอยู่แล้ว
อืม ย่าน ลงบ่มันชีวิตมืดนะบ่
งามเนาะ
อ่ามันไว้ถิ่มขี้เหงื่อ
เอาเออเอาขี้เหงื่อมาใส่แล้วมันเต็มแล้วก็เอาไป
จุด
จูด
มีขาปิดอีก
อืม
เออ
หมาก็ได้บ่ได้
มาขึ้นบ่คุยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันจะไปเห็นหยังได้มานะ
เออมันบ่มีทางเลยเพราะว่าเขาเจาะประตู
พอเจาะ
อ๋อเขาเจาะเวลาค่ะมันมีน้ำเศษเศษในห้องห้ามมันก็สิได้ไหลออกเลยเด้ มันก็สิบ่เน่าอยู่ในถัง บัดอันเต็มนี่ได้หิวไปนั่นเทดอกมันสิหนัก <laughs> ถ้าแม่ดิบของหลายๆ
ปล่อยกันเลยครอบครัว
พอนั้นบ่ได้ขึ้นง้อขึ้นง้อเวลายก มันหนัก
ลงมานอนอยู่นี่ลงมานอนตากลมอยู่นี่น้องชายจะเขาเบิดของเขาเมือง
พี่มาพี่ ไปนั่งเตียงก่อนไปบ่เด้อผู้ใหญ่นี่ใจดีเพิ่นว่าบ่ให้ป้อนข้าวลูกเด้อ
มันบ่กินปอนเลย
ป้อนได้ป้อนบ่แห้ง
บ่กินเลย
บ่
เอา
นั่นแหละบ่ให้ป้อนเด้อ
มันบ่กินแต่ดีแล้วจะอย่าไปป้อนมัน
ที่อันนั้นแหละกันนิกาแหละเพิ่นว่าบอกนางแดงให้เด้อว่าซั่นบ่ให้ฟ้าวป้อนข้าวลูกว่ามันสิ
หกเดือน
อ่ามันสิบ่ค่อย
ลำไส้มันเสียนั่น
เด็กน้อย
ลำไส้มันบ่ดี มันเป็นไอ้หยังก็เหินก็เจ็บท้อง ท้องเสีย
ถ้า ตามสุดนี่คือสี่เดือนเขาอะถ้าบ่ให้ฮอดหกเดือนก็ดี
อืม
ให้สี่เดือนอยากได้ป้อนเห็นบ่
แล้วมันก็สิบ่ค่อยเจ็บท้องปานใด
โดย
พังอยู่บ่นี่บ่ลาวเว้าเว้าในหยังบ่ลาวเว้าให้หยังสิถามย้อนคือเอื้อยเบิ่งมาเอื้อยก็อ๋อจากแล้วสบายดีป่าลุง
บายดีป่าลุง
เบิดแล้วขนมน่ะ เบิดแล้วเอาเมื่อวานบ่ได้ขนมซะบ่
จักสิมีขนมนะมีแต่ของเล่น
อืม
มีแต่ของเล่นเล่นขนมเล่นของเล่นไปก่อน กินดุไรขนมจะหน่อยนั่น
ไปไปนั่งอยู่เตียงพุ่นไปนั่งน้ำรถลูกก็ดี อันนี้คือแม่เจ้าให้เด้อให้ซื้อเขามาให้ แม่ฮักแม่แพงเท่านั้นให้ซื้อแนวทิมขี้เหงื่อขยะมาให้หนูแดงหน่อยหมอลากันเลยจัดมามื้อนี้มีโอกาสแล้วก็มีเวลาแหน่ก็แม่นที่จริงก็ว่าสิหาตั้งแต่มื้อเพิ่นบอกพู้นแหละ
ไม่หัก หาบ่เห็น
แต่บ่เห็น
ที่ได้ได้อยู่ในทางผ่านไปผ่านมา
แค่เที่ยวผ่านไปผ่านมาอยู่หั่นก็เห็น
เต็มอะยะนี่แต่บ่มีเงิน
เอาละนั่งอยู่คนละคน
เสียวจากอันต้องใช้นางเต็มหมักสุดนี่นะนี่เสื้ออันนั้นได้นี่นะแม่ซ้ำกุ๊กมาได้นี่
มานะ
เอ้า
อหยัง
แล้วว่ารถส่งไม้
โอ้ไป
คือว่ารถส่งไม้เข้าไปเลย
เมื่อเลยเหรอ
เงินอะไรบ่
เมื่อแล้วบ่
โดยเมื่อแต่
น่ะ
คือ
เพิ่นว่า
คือว่าบ่เห็น
เพิ่นว่าเอ้า
แต่ว่าผ่านไปแล้วเนาะ
รถส่งใหม่คือยังบ่เมื่อจากเถื่อผัดว่าอีก
ได้แล้วสมองนึกเราเมื่อเลย
เฮ้ย
สองเทื่อใดเขามาสองรอบใด
สองรอบบ่เอ้อ
รอบที่สองน่ะเขาเมื่อแล้วบ่
เมื่อเลย
น้องแดงเห็นบ่
อืม
อ๋อเขาเมื่อแล้ว
โดย
เอาละ
ก้อยนี่บ่เห็นทั้งทางไปทางมา
อันนี้เมื่อแล้วได้อยู่ประมาณชั่วโมงหนึงแล้วเราเมื่อผ่านไปประมาณ
หมู่บ่ได้มาถามมาบ่อนค่าเสาน่ะ
มาอยู่เมื่อคืนนี้คิดว่าสิไปเล่นบุญแล้ววะ
เออ
แล้วตามมาก็บ่ได้แล้วเพราะเป็นหยังเขาว่า เขายังเป็นคืน
เล่นบุญไสน่ะ
นี่อยู่บ้านเฮานี่เด้
บุญกองเขาหั่นเด้
อ๋อ
บุญกองข่าว
มีหยังไหนนี่เต็มไฮโลเลยเนาะเต็มมันก็กุ้งไก่
กินเหล้ากินยาไปนะครับยาทาใน
บ่มีนะเขาเขียนนั่นคือว่าเขาบ่ได้งานนางเต็มเนี่ยบ่ได้ไปบุญบ่เมื่อคืน
บ่ในตลิดมันกระตกนั่นแหละจนเกิดเฮือนนะ
เอ อเพิ่นกำลังเห่อของใหม่จักจักมื้อแล้วเนาะสิเบื่อ
จากเด้อจนเมื่อยเฮ็ดเฮือนให้
ยันเฮาคือสิบ่อยากฮอดนอนพู้นแหล้วเนาะ
อืม
ต่อเป็นเฉยเนาะต่อเป็นอยู่บ่โตต่อนะต่อตามตัวนั่นแหละ จะแกะแกะมาแล้วก็จะกระต่อขึ้นแบบ มันเป็นคือเก่า
ตอนนั้นอยากเล่นเฮ็ดเฮ็ดเฮือนน่ะให้ประกอบเฮือนอ้าวกู
เขาให้ อืม
ตัวนั้นตัวนี้
เขาให้เด็กน้อยมันสมนั่น
ไอ้ เสาน่ะยังมีอยู่บ่
ยังจักเสาประมาณ
บ่แล้วเนี่ยบ่อนไปตัดเสาน่ะ
จากนี้
สิให้เปลี่ยนนะ
เด้อ
มันใช้บ่ได้สองเสา
เด้อ
มันโกน
มันโคตรว่ะ
มันโกน
มัน
โกน
โกน
โอ้
จะไปได้เบิ่งบ่
บ่คงแบบเสานั้นเอาประมาณห้าเมตรยาว
เสาหนึ่งนะมันโกน
บ่แม่นอยู่
บ่ฮอดห้าก็ได้เอาสี่เมตรครึ่งก็ได้
อันนี้ห้าเมตร
สิให้แปรตัดมาให้ใหม่สองเสา
เด้อ
ตัดมาเปลี่ยนนั่นแหละ
ตัวหนึ่งนะมันน้อย
เด้อเด้อ
แค่นั้นแหละ ตัวหนึ่งนะโกน
ตัวหนึ่งน่ะมันน้อย มันบ่มีให้เลือกเลยบ่
มีอยู่มีอยู่
หัว
แต่สมมุติว่าตัวใหญ่ก็ใหญ่โพดบ่มีผู้ผู้ซอยเลยเด้สามคนยกบ่ได้
เอ่อบอถ้าพวกนั้นก็โอเคอยู่มันมีสองเสานั่นแหละ
อืม
เด้อเด้อเด้ออืมดูซะ
มันโกนเด้มันโกนมันสีมันเห็ดบ่ได้
เด้อ
คือเสาเฮือนเจ้าเฮือนอยู่นั่นน่ะขอยว่าบ่คัก
เออเสานี่คือการเสากลางตัวหน้าน่ะ
เจ้าหน่าสิเลือกเอาตัวงามๆเฮือนเจ้าของล่ะ
ที่แรกว่าสิให้เปลี่ยนอยู่เด้
บ่คัก
แต่มันบ่ทันเนาะ
นางแดงจะว่าไหนๆทางหน้านะตัวกลางนะ
แม่นเหรอ
อ่าเขาว่าบ่งาม
ข้อยว่าบ่งาม
โอ้ว่ะ
เสาไม้แก่นเพิ่นว่า
อ่าไม่แก่นเขาจะว่าไม่แก่นบ่
เกณฑ์เกณฑ์ไม่จิก
แก่นไม่จิก
มันหักอยากดอกๆนั่นได้บ่ฮู้
นะแก่นมันด้วยนะแก่นไม่จิก
เดี๋ยวเบิ่ง เออเรือว่าเรือแต่เรือแต่แก่นมันบ่
ติดปูแต่ยาแล้วตัวน่ะ
คัน
อืม
คันบ่เอาตัวนั้นว่า
มันผัดบ่มีคู่
สิบ่ได้เอาเบิดสองเด้
เออ
อืม
เขาเจ้าผัดอยากได้คู่
เออ
จะได้
สิบ่เอาเบิดสองเพราะว่ามันมีเสาในเฮือนนั่นเก้าต้นน่ะมันมีมีมีไม้จิกอยู่สองต้นสองเสา
อ่า ที่แรกมีเมจิกอยู่อันเสาเดียว
อันเดียว
อันเดียวแล้วหามาเพิ่มนี่นะให้มันเป็นคู่กัน
แบบแบบแต่นะ
คันนั่นก็เนาะทาสีเอาก็ได้ก็สีงามก็สิบ่เห็นบัดคันว่ามีเงินแบบนี้นะทาสีทางหน้านะมันก็สีงามเลย
ก็มีแต่แม่อื่นนั่นแหละเด้อมื้อนี้ให้สละ
เด้อเด้อ
สละเวียกสละเวลาไปตัดไม้เขาให้มันแล้วซะ
เด้อ
เพราะว่ามื้อนี้บ่าวลาวก็สั่งไม้สั่งเครื่องมันมาครบเบิดแล้วใส่เสาเขาเขาสร้างเขาเข้ามาบากเสามาเคิงเสาบาก
แสดงว่าตัวตัวสองต้นน่ะเอามาพี่ซะ
นะ
<laughs> เปลี่ยนเอา
อืม
เออ ก็เปลี่ยนเอาก็ได้
ก็แล้วแต่จะเอามาโลด
ส่วนว่ายัน
เออ
เสียเวลาเด้อเขาเสียเวลา
แม่น
เปลี่ยนเอามา
เด้อเด้อเด้อ
ให้มันเหลือหกต้น
เด้อ
เอาพอดีเผื่อเวลาเผื่ออยากสิเฮ็ดอันกันอันนั้นเด้
มันตัวชีละหัวก็ได้
มัน เออได้
อืม
เผื่ออยากเฮ็ดอันอิหยังก็
นี่เซ็ก
มงมงคันไดนั่น
บ่มี
บ่มีบ่ตัวนี้ เออมันอยู่ข้างในติ
นั่นแหละ
อ่ายันว่ามันเปียก มันบริษัทติ เอามาเห็นละขัวละเกี่ยก็ได้ มันก็ได้เบิดนั่นแหละ
เออมันหาสิมีแต่ว่าเฮ้ยนั่นเฮ็ดนี่บ่พาเอาไปเฮ็ดงาครัวดอก
เออโอเคมานี่แล้วเพื่อมีอันโครงการอยู่บ่หรือบ่มีก็เอาไว้นี่แหละ
โทรบ่ติดนั่นสร้างก็สิตามมาอยู่คันโทรติดสิตามบ่ให้เขาเล็งเอาไม้ไปกบให้มันแล้วจักหน่อยเราก็สิ
เมื่อเช้านี้ก็เรามาพี่
อันนี้บอกบ่แตงให้ก็บอก
ผู้กุ๊กใหม่นี่นะ ไม่อยากแล้วนี่นี่นี่
อืม
สิบอกอยู่เลย
อืมเขาเจ้าคง
เฮาว่าสิเล่งงานเด้อเล่งงานเด้อเขาพาแล้วเดี๋ยวนี้
อืม สิขึ้นสิขึ้นสิขึ้นก่อนปีใหม่เด้
อืม แม่นอยู่เพราะว่าเงินก็กินแล้ว
อืมให้เขามา
สละเวลาเนี่ยจังสองมือนะสุดว่าขา
บ้าบ้านบ่ได้มันบ่ได้เฮิงเนาะขนาดบ้านนางน้อยก็ยังเขากบสองมือบ่
กุ๊บมันนี่มึงเถื่อกับมือนึกแบบนี้นะ
อืมคันกบอันนี้เขากบอันนั้นเนาะ
บ่หามือซะ อืม
บาทเดียวแต่แตะไปซื่อ
บ่ฮอดมื้อนะโอ๊ย
บ่ฮอดมือ
ลูบๆเอาเถื่อเถื่อเดียวเท่านั้น
เอาบ่เกี่ยงมือ
อืมแม่ก็สิไปลำลูบยาวเลย
โอ้เลขสิออกแล้วบ่จักไปเรียนไป
ใส่
อันนี้เหรอ
เอาหมูสองตัวนี่พอปันกันสำกันโลดเนาะ
เรียกว่าคู่แฝดเลย
หมูมันนี่นี่
หมู่มัน
นี่นะนี่
นี่เป็นคู่แฝดเลย
แต่ทำเบ็ดหัดผิด
อ่า
เฮ็ดตันบิด
ฮะ
บ่ถือกัน
อันนี้ บ่ถือกัน
บ่ถือกัน
โอ้ยหากะมาผู้ใดก็มัดผู้ใดก็มัดผู้ใดก็ผูก <laughs> ผูกหมดบัดนี้ก็ผิดกัน หากก็เจอกันเลยอืม
เออ
อืม
เมื่อแล้วบ่บัดนี้
มือน่ะสิมือคือกันบ่
จังน้อยจังน้อย
อืม
เดี๋ยวก็สิไปนำเจ้าหั้นแหละจักหน่อย
อืมพาไปใส่
หมูลูกเดินเฮือนหันจนหมด
โอ้ย ดีแล้วมันสาวให้เลย
อืม มารักษาบ่
กระเจ้า
เออถือกันเสยเนาะว่านี่หมูสองตัวนี่
กระเจ้าเลี้ยงหมูเลย คือแถวบ้านเขาเจ้าอยากยาเลี้ยงบ่แล้วมันหาหำเนี่ยหำมันก็แพง
โดย
เอามันยังเนาะมันไปมืดจะคือโทรศัพท์ก็ไม่เป็นหยังวะ
อ๋อมันตอบแสงมาแนวนั้นเนาะ
จนบ่เห็นหยังเลย
ปรับขึ้น
มันแบบนี้แล้วก็
เบิดปูนสองศอกผู้ที่ที่เทตีนเสาน่ะ
เลิกเติบแล้วนะ
เบิดสองศอกเนาะบ้านนั้นสิไปเทได้บ่อัน
เหลือสอบเดียว
บ่เป็นหยังเอาไว้หั้นนะมันน่าสิได้ใช้ดอก
เดี๋ยวเท่อยู่ดอก
มันบ่พอมันหักสิได้เทสิได้ซื้อมาเติมอีกดอก <coughs> สิบ่มีบ่ห้องเรือนคงเรือนครัวขี้พื้นขี้ไฟ
อ่า อะไร จะได้การทำเราจะเราจะ
กินกันอยู่บ่หมูยอหมูหยอง
กินอยู่
แซ่บอยู่บ่
อืมพอกิน
ซี่เพิ่นว่าคันอยากแซ่บให้ต้มข้าวต้ม ต้มข้าวนั่นเลยแล้วก็เอามาโหยใส่
อืม
มีอันซอสแล้วก็ฉีดซอสใส่มันนี่แซ่บ
อืม
บ่ได้ต้มมาห้ามลุงกินว่าแล้วก็ได้ว่ามันสิกิน
เจ้ามันตก
ต้มแล้วฉีดน้ำซีอิ๊วใส่ให้เด้
เป็นขนาด
อืม
แล้วเอาอันนี้คุคุใส่ มันก็สินัว
อืม
เดี๋ยวมันก็สิต้มให้กินเดี๋ยวมันสิกิน
งามนี่ขึ้นเตียงนี่
หมดหลาย
หมดตัวนี้หลายเลยแบบว้าตวมันจนงุด
อาจจะโอ้สิชื่อนะ
ลืม
น่ะ
อันนั้นบ่มันเฮ็ดเองน่ะบ่
เออ
เออ
วันนี้เลยประกอบให้แต่เช้านะกูจนมือตัวนั้นตัวนี้
โอ้ประกอบเรือน
ใครพอประกอบให้
เนาะ
ขอรถย่อง
เต็มคืนนี้
เออ ขอรถย่องอยู่ทางเต็มคือประกอบเป็นเนาะวะ
เขาไปนอนอยู่ในไสบาทนี่เฮือนงามแท้เฮ้ย
อื
โอ้ได้เฮือนงามแท้
ม
จนมือว่าประกอบอากุก
มีดาดฟ้าอีกบ่ฮะ
เด้
อันนี้ใส่บันทึกได้ตัวนี้ไม่ได้ใส่ฮะ
ดัดฝาบ่ คือใส่
ให้ตัวนี้ มันใส่เองไหม
โอ้มีฮอดโซฟงโซฟาพู้น
ไปคักอันนั้นเขาเห็นนะ
ไม่ใช่บ้านในบางนั่ง โอ้ยยากเด้อนางเต็มสิสิได้เล่นแบบนี้นะเนาะคันพวกอันนั้นนะ
อืมเอาลูกมาซิกมาหอนแล้วบาดนี้
อืม
มันก็มักให้อุ้มเนาะมันติดมือเลย
เอาลูกมาหยอกแล้วบาดนี้
ใครอยู่ดูเอาอุ้มดูเอา
กู
ฮะ
สิไป
อ่ะ
สิไปไส
หด
ไปหดผักกับบ่ได้โอ้แบบนี้
ไปหดให้เราเจ้า
ว้าว
แสแสดงว่าติดมือแล้ว
ผัวสิหดให้ว่าสะพานได้หดซะบ่คือว่าหดแน่
หดแล้วคอยหดแต่ตอน
หดเลยหดอีกเลย
อืม
เพลนนี่
อ๋อ แล้วก็หดอีกรอบหนึ่ง
อืม
จนชุ่มเลยมืออื่นอีกหดหมดเลย
คนนั้นก็ไปแล้วไปในเสกเราเท่านั้นนะ
ไปเฮ็ดนาแซงบ่
โด
เห็ดนาแซงมันดอนแดงคุณ
อ้าว เขาคือดูแท้เฮ็ดนาขายข้าวซะบ่
อืม
บ่ได้ขายพอได้กินนะ
อะไรเขาบ่คุ้มกินซะบ่น่ะก็ดี
น่า
บ่ไปเฮ็ดซอยพ่อเขา อยู่อยู่นี่บ่ได้อุดเขา
บ่บ่ได้อึดเขาเขาก็สิเฮ็ดหน้าขายเฮ็ดหน้าแซงขายหั้นแหละ
เออ
เออ ไปซอยพ่อเรานะ
บ่
เออไปช่วยพ่อซื่อ
พอ กัน
พ่อเรา
พออึด
เราอยู่พัวนี่บ่ได้อุด
มันบ่กุมกิน
ทางพัวนี่
ๆทางเมียน่ะเขา
เขาอุด
พี่น่ะอึดเขา
พ่อเรานะ
โอ้
บ่กุมกิน
คนหลายแต่มันบ่กุมกิน
อือๆทั้งปู่ทั้งย่านี่บ่อึด
อืม
โอ้เพิ่นไปเห็นหน้าแซ่แล้วเพิ่นก็บ่ได้มาโหดพักแล้วเนาะซะ
โด
บ่คอยหดท่า
เออ
บ่เอาเฮ็ดเท้าเป็นหยังดอกตัวนั้น
บ่เป็นหยังมันยังบ่ได้ยาว
บ่เราก็มีมีไว้อยากก็เฮ็ดเท้าบ่เป็นหยังดอกบางเทื่อฮอดยามก็เราเฮ็ดเท้าอีก
ซอยกัน
เออ
ตัวนี้มันมีไว้อยากก็ไปเฮ็ดต่อส่ำนี้เฮ็ดเท้าดอก
เกิดแล้วบ่มันเผาจ้ะนะ
บ่ได้โกรธ
บ่เกิด
โด
มันเผามาแต่ไส
เอา
มันเผา
ก็มันเผาแล้วว่าที่เฮ็ดคู่อยู่นะเอาหมอนี่งงอยู่เลย
อะไรมาแต่ไส
กับ
มีแต่ปลูกมันตัวไหนน่ะมันเขาขายน่ะ
ที่ว่าผากเสื้อผ้ามาให้อะเด้ ไป
อีกานิกานะ
อะ
มีมันเผานำซะบ่
กติกาบอกที่ฝากเสื้อผงเสื้อผ้ามาเลยมาอะไรเอาหลบก่อนก็สิฝากที่นอนมาให้ได้
อืมกันนิกา
อะ อ่า นี่มันเผานะ
เอียอะไร
แม่นซะบ่
เฮ้ยกระปุกแล้วมันหักบอกค่ะ
เป็น เป็นหัวเป็นธงมานะบ่
อ่า เป็นธงเป็นซองน้อยๆก็มีหู
อืม ทางหน้าไปให้กินน่ะน่ะ
สร้าง
เออ
สร้างกระตู
อ๋อตัวจอกน้ำกิน
โอ้
กินกันเบิดจุกคนเลยตักไว้บาทเดียวเหรอ
แบ่งกันกินบ่
เออ
จะบ่ได้ไปไหนแล้ว
โอ้ อืม
โอ้ยอะ
อากูไหนวะโอ้ยบักกู
หัวหน้ามันเดมือใช่เลยพอดีอันพอดีนะเขาไปนอนเย็นในตารางนะก็ได้
อืม
ซ้ำนี่นะ
เพื่อนนะ
อะเอาเตียงเข้าไปแล้วเขานอนในตารางได้บัดนี้
อืม
เรือนนั่งร้อยนะเขาบ่ได้เลย
เขาได้มัน
มันต่ำ
ตามที่กระเทือนเนาะ
แบบว่า เอาเห็ดสูงแล้วพยานนางเกิด
เออ
เรียมันตกเฮือนตกหยัง
แม่นอยู่
อ่าก็เลยเห็ดต่ำไว้ก่อน
อืมพอดีแล้ว
กันไว้
เออหลังนี่
เมื่อวานเมื่อวานเขาไปนะครับพอดีเจอพอดี
หลังนี่คือเฮ็ดสูงแต่ซะเนาะ
โอ้
กำเริบ
กำเริบนะ
กำลังเปิดกล้องเพราะว่าซักบุ้มบุ้มอยู่กลางถุง
เอาเลย
ฮะเป็นดุเลย
อืม
เดือนนี้นะน้องจะนะสามสี่เถื่อเลยสักอยู่อันหมองพวบขัดหนันเตา
สักก็มันบ่ดีคือเขา
อุ้มลูกเลย ลูกก็ยังอุ้มอยู่ดีแต่แบบหนังลงสันแล้วรุดมือ
เออมันสู้อ่าลูกน้อยนี่
เอาลูก
ส่ำนี้น่ะตายเนาะกำลังสิปลงอะพอดีแล้ว
เวลาเวลามันขึ้นมันบ่ฮู้เมื่อ
เออเวลามันขึ้นเด้เวลามัน
อันนี้ก็อุ้มอุ้มโยนเจียใส่ผ้าเพครับถือแต่ตอนหมอหนัง เขาคนข้างบ้านเลยอุ้มเอา กินยาบ่อยู่เลย
บ่อยู่มันมันใหญ่เลยมันเกินเลยเด้มันเกินจำเริบบ่คืน
กินยาบ่อยู่หรือกี่แบบยาบ่ถือบ่เลยได้เลย
อืม
อ้าวโถ่ไม่
ก็ยัง
ไม่ยังไม่บก
ลักหัวบ่หรือไม่อันนี้หยัง
ไม่บก
เออเข้าไปเอาอยู่ไสเนาะน่ะ
นี่แหละซื้อตามนี่แหละ
เออ
รถเอาขึ้นใหม่ก็มีแต่จักรเอาขึ้น คุณเด้จักรนะ
โอ้จักเขาน่ะบ่
เอ อ
อืม
มีจักดึงขึ้นบ่
อืม
ทันสมัยอะไรเนาะเวียดนี่
ทันสมัยอีหลี
ก็ไม่อยากใส่คน
มันเอาไปเฮ็ดหยังน่ะไม้อันนี้น่ะ
เผาทานเฮ้ย
เอาเข้าโรงงานเข้าเตา
อ๋อ
เตาอยู่พายหั่นเด้
อืมแต่เสียนะ
อยู่ภายดอนสาดน่ะ
เออ
โรงงานมันอยู่นั่นแหละงานเวียน
กับมันสื่ออยู่บ้านเฮาคือสิดีเนาะเอานั่น
ซื้อหมด ต่อมานี่ ไม่อยู่ไสลายมันก็ตั้งโรงงานรถ
อืม
มันเสาดินอีก อันนี้ก็มันเสาดินอีก
เอาบัดเวลามันขายถ่านรถแก่ถ่านมาทางใดซะบัดนี้
เดี๋ยวทางมาผู้ทางลักเก้าผู้
มันเข้ามาทางนั้นบ่
โล
เดือแล้วหมดเตีย
รถสิบล้อพู้นแหล้วเนาะรถพ่วงพู้นแหล้วมา
สิบสองล้อพุ่นแหล้ว
มาลูกอะ
โอ้
เก่ง
อืมตกเว้ยเว้ยเว้ยไกลหันเกา
อ้าวมันคือเข้าได้
มันบิน
มันบิน
อ้าว
ปีกมันลายดิ
อืมต้องลกลกถิ่มนำ
ไก่ไผอะน่ะ
สิลุก
ไก่เจ้าของน่ะบ่
ลกปีกมันโลดมันมันขึ้นขนาดนี้นะ
โด
หัวสูงปานนั้นยังเข้าไปอยู่เอามันลดแล้ว
อืม
อืม
ลกมันโลด
ลกสิลุกลก
แต่มาลกในสิบ่ยั้งมันเคยเขา
เฮาเฮาเบิ่งหมดเลยหากันมันบินเด้
บักสูงหนึ่งโพดหลาย
นี่ตัวนี้ก็บินได้แล้วตัวนี้ลืมเลย
ตัวละสามสิบ
บินได้คาอยู่กับมันบ่เข้าเออพอกินอยู่30
โอ้สามสิบอันนี้ฮอดยามเขาจะขาย
บัดยามเขาจะขาย
เออเนี่ย
เขาคือบ่
ตอนแรกก็เขาขาย
เขาคือบ่ขายอย่างนี้เนาะ
อะ
ยามเขาบ่ขายสิซื้อก็ซื้อก็บ่ขาย
ตามนั้นแหละ สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะขอบบุญ
อืม
ที่พูดก่อน
ขอบคุณ FC ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็หวังว่าเฮือนนี่สิสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะสิตรงกับ
สิบ่มีปัญหา
สิบ่มีปัญหาเนาะสิตรงกับแบบบ่บ่น้อยก็หลายอืม
แต่ก็เอาสำที่นั่นแหละ
อืมบ่บ่บ่เต็มร้อยก็จัก
เออ
80-90%นี่ก็ยังดี
แต่เขาว่าว่าเบิ่งเบิ่งคักแท้น่ะก็สิก็สิคืออยู่ได้
เอาก็คือตัวของเขาบอกเลยแบบแนวนี้แนวนี้ส่ำนี้
นั่นน่ะเออ แม่ มันก็สินั่นเออ ก็สิโอเคแหละบ่มี
ขนาดนี้
เอาเลย
ปัญหาดอกนั่นเด้นั่นเด้เราสิเมื่อนำเฮาได้ฮะ
อืม
ไป
อะขอบบุญขอบคุณนั่นแม่ใหญ่ใจดี
แม่หักนะว่าแม่ใหญ่นะจะอีกแม่หักนางแดง
แม่ฮัก อืม แม่ฮักนั่นแหละ ที่ให้ชื่อเอ่อ
ยังบ่มีราชิจัดให้รถดอก
แนว ใส่ขี้ยงขี้เหงื่อขยงขยะเข้ามา
ขยะ ขี้เหงื่อ อันเดียวกัน
อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งหนูมือขึ้น
น่า
เอาละ
เอาดมเนาะ
จะอุ้มบ่ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่ใจดี
ขอบคุณแม่ใจดี
ขอบคุณแม่ใจดี ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพเข้มแข็ง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
สาธุ
สาธุ
มาลาบาเพิ่น
ขอ เอาลาบ่เพิ่น
เออไล
และเอ่ยลาย
ให้อยู่ดีไม่แห้ง ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง
ให้ร่ำให้รวย
อืม
สาธุ
บ่ให้ช่วยจักเถื่อ
โอเค
บ่ให้ช่วยจักเทื่อ
ลงท้ายนำคำนี้เด้ออ้าวตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ โทรศัพท์เขาก็มืดเขามืดออกอยู่
สิได้ไปเบิ่งเอ่อเป็ดแม่ย่านางแดงกับมื้อนี้ว่าลาวสิอาสาไปส่งเพิ่นแล้วสิไปเบิ่งเรือนเพิ่นนำอ่าสงสัยเพิ่นสิ
เออโอเค โอเคอ่ะสบายดี
สบายดี
เสียเป็ดอยู่จักโตมื้อนี้
โดยสบายดี
สบายดีสบายดี